สวัสดีครับวันนี้มาพบกับนบแล้วก็กรนะคะ
สวัสดีครับ
จะเห็นได้ว่าณ ตอนนี้เนี่ย คือแบบสถานการณ์ค่อนข้าง มีแต่ข่าวร้ายนะครับ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ จะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยแล้วก็การดำเนินชีวิตของคนไทยเป็นอย่างมากเลย คือทุกวันนี้จะมีแต่ข่าวแบบการติดเชื้อเพิ่มบ้างแหละ แล้วก็ผลข้างเคียงของวัคซีนบ้างแหละ แต่นะครับคลิปนี้เนี่ย คลิกเข้ามาถูกแล้วนะครับ เราไม่ได้มีข่าวร้ายจะมาบอกทุกคนนะครับ เรามีแคมเปญพิเศษเลยมามอบให้กับแฟนๆสโกมาดิเอ็มเพอร์เรอร์นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเราอยากจะจัดแคมเปญเพื่ออยากจะเดินเคียงข้างคนไทยแล้วก็ฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวแคมเปญพิเศษจัดเฉพาะรุ่น TT 200เนี่ยจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวนบมาพูดท้ายคลิปดีกว่า นะครับ ผู้ชมท่านไหนยังไม่รู้จักแบรนด์สโกมาดี้นะครับนบกกจะมาทำให้คุณรู้จักสโกมาดี้มากขึ้นนะครับสโกมาดี้เนี่ยเป็นแบรนด์สกูตเตอร์คลาสสิกสัญชาติประเทศอังกฤษนะครับ ถูกคิดค้นแล้วก็ถูกดีไซน์โดยคนอังกฤษแท้ๆเลยนะครับ แล้วณวันนี้เนี่ยทีมงาน ของ R&D ของสโกมาดี้เนี่ยก็มาอยู่ที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตั้งโรงงานอยู่ที่แหลมฉบังนี่เองนะครับ คือสกูตเตอร์สโกมาดี้เนี่ย จะมี ความคลาสสิกของยุค 90 อยู่นะครับ แฟชั่นยุค 90 ตอนนี้ ฮิตมากๆเลยก็
ใช่ครับผม
อย่างยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลยนะเจอดาราชื่อคุณเจเจตรินจะมีลูกชาย เจ้านายเจ้าสมุทรแล้วก็เจ้าขุนเนี่ยไปส่องโซเชียลเขาได้นะครับ เขาจะแต่งตัวเนี่ย มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองนะครับ ไปดูการแต่งตัวเขาได้จะคล้ายๆวัยรุ่นยุค 90 มากเลยนะครับสกูตเตอร์สโกมาดี้เนี่ยก็คือมีกลิ่นอายของยุค 90 นะ คือถ้าตอนนี้ใครได้ครอบครองเนี่ยก็แล้วก็ใครได้ขับบนท้องถนนเนี่ย ค่อนข้างเท่อะมีแต่คนมองแล้วก็บ่งบอกไลฟ์สไตล์สุดๆเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเด่นแล้วก็มีสไตล์ไม่ซ้ำใครด้วย
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ขนาดเราขับไปไหนยังก็มีแต่คนมองเลยนะครับ
ใช่
ต้องเก็บรถไว้อย่างดีเลยกลัว มีคนมาจิกไป <laughs> ตอนนี้เนี่ยก็เรามีรถ TT 200เนี่ยให้เลือกกี่สีครับ
ตอนนี้นะครับที่พร้อมส่งมอบนะครับมีทั้งหมดนะครับ3สี
ใช่ 3สีนะ
3สีครับผม
มีสีอะไรบ้างครับ
เริ่มแรกก็จะมีสีขาวนะครับสีขาว O English White แล้วก็สีดำ Panther Black แล้วก็สีอีกสีหนึ่งคือสี
ครับ Silver
ใช่ครับผม
นะโอเคตอนนี้มี3สีแล้วก็มีไม่กี่คันเท่านั้นที่มาจัดแคมเปญนะครับคืออยากให้ทุกคนเนี่ย รีบกันนิดนึงแคมเปญเนี้ยเดี๋ยวให้น้องกรเนี่ยพาคุณผู้ชมรู้จักสโกมาดี้มากขึ้นก่อนว่า TT 200เนี่ยถูกแต่งอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวให้น้องกอพาไปดูกันเลยนะครับ
โอเคครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็พาลูกค้านะครับ เรียนรู้นะครับว่าสโคมาดิของเรานะครับมีทั้งหมดกี่รุ่นนะครับกี่สีกี่แบบนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะแนะนำตั้งแต่รุ่นแรกนะครับไปจนถึงรุ่นท็อปที่สุดของเรานะครับสโคมาดินะครับมีทั้งหมด 7 รุ่นด้วยกันนะครับที่ผลิตออกมาล่าสุดในปีนี้นะครับก็คือรุ่นแรก Tecnica นะครับ 125i นะครับหรือชื่อย่อของเขาก็คือ T125i นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับต่อมาครับผมเป็นรุ่น Tecnica 125i เหมือนกันครับแต่ว่าเป็น Sport Package นะครับโดยอัปเกรดมาจากรุ่นที่แล้วนะครับและต่อมานะครับขึ้นมาขยับเป็นรุ่น Full Body นะครับรุ่นนี้นะครับจะมีชื่อเรียกว่า Turismo Tecnica 125i นะครับหรือรหัสย่อของเขาก็คือ TT 125 นะครับและขยับขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่น 200cc แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีชื่อเรียกเหมือนกันครับว่า Turismo Tecnica 200i ครับผมโดยรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น ขยับเครื่องขึ้นมาจาก 125 เป็นเครื่อง 200cc นะครับโดยสเปคนี้ครับราคาถือว่าไม่แพงเลยนะครับและรุ่นต่อไปนะครับเป็นรุ่น Limited Edition นะครับชื่อของเขาก็คือ Turismo Tecnica 200S Etna Blue ตามรูปนี้เลยครับ โดยรุ่นนี้นะครับผลิตออกมาทั่วโลกครับแค่ 100 คันเท่านั้นเอง โดย 100 คันนี้ครับลูกค้านะครับสามารถที่จะเลือกเลขที่ลูกค้าชอบได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 999 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลย ในรุ่นนี้นะครับผลิตมาแค่ 100 คันเท่านั้นครับผมโอเคครับขยับมาในอีกรุ่นต่อไปก็ยังเป็นรุ่น Limited Edition เหมือนกันครับโดยรุ่นนี้ครับเขาจะมีความพิเศษนิดนึงครับโดยที่ เขานะครับจะไป X กับวงดนตรีวงหนึ่งครับชื่อของเขาก็คือ Scomadi X The Who นะครับ The Who นะครับแบ่งออกเป็น 2 รุ่นครับผมในรุ่น 125cc และรุ่น 200cc นะครับโดย The Who ตัวนี้นะครับผลิตขึ้นมาแค่ 500 คันทั่วโลกครับผมฟังไม่ผิดครับ 500 คันทั่วโลก และในรุ่นที่ท็อปที่สุดของเรา ท็อปมากๆเลยนี่ก็คือรุ่น T200 SSS นะครับหรือว่า Tecnica 200 Scomadi Special Series ของเรานั่นเอง โดยในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับรุ่นนี้นะครับก็คือ จะว่าเป็น Limited ไหมก็ผมกล้าพูดเลยนะครับว่าก็คือ Limited เหมือนกันเพราะว่าการที่จะจองคันนี้มาได้นะครับคือนานมากๆครับผมตอนนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับก็คือเจ้าตัว TT 200i นะครับหรือว่า Turismo 200i นะครับคันนี้นะครับเป็นสีขาวครีมนะครับหรือ Old English White นะครับคันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับเขาให้ สเปคมาจัดเต็มมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คขาไก่คู่หน้านะครับ แล้วก็โช้คคู่หลังนะครับ และคาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะครับ สดใสนะครับเป็นของยี่ห้อนิชชินกันเลยทีเดียวครับผม อย่างที่เห็นไปนะครับ รุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะให้โช้คที่ดีมากๆแล้ว เบรกที่ดีมากๆแล้ว แต่ว่าสังเกตอะไรบางอย่างไหมครับคุณผู้ชม ท่อครับผม เขาให้ท่อมาด้วยนะครับ ท่อคันนี้นะครับเป็น ท่อสแตนเลสสีโครเมียมนะครับ คือเสียงนี่แบบเพราะมากๆเลยครับ
Okay.
แต่ว่าก็มีคลิปที่รีวิวในรุ่นนี้ไปแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ เช่นเดียวกันครับผม สีดำคันนี้ครับ เป็นรุ่น TT 200i ครับ หรือ Turismo Tecnica 200i นะครับ คันนี้นะครับจะแตกต่างจากคันเมื่อกี้นะครับ ตรงที่ว่าท่อของเขานะครับเป็นสีดำแล้วนะครับ เป็นสีดำและมีป้องกันความร้อนเป็นตะแกรงรังผึ้งให้ด้วยครับครับผมเนี่ยครับเวลาลูกค้าแบบขับไปไกลๆ หรือว่าอาจจะลงมาแล้วไม่ทันระวังนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวช่วยนะครับ ป้องกันไม่ให้ขาลูกค้านะครับไปดาดกับท่อนะครับ โอเคครับผมเห็นไหมครับว่าสโคมาดินี่ครับตอบโจทย์ลูกค้ามากๆแค่ไหนครับผมไม่ว่าจะในการขับขี่ทางไกลนะครับ หรือว่าขับออกทริปกับเพื่อนๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าขับไปเนี่ยเด่นมากๆแน่นอนครับผม ครับผมแล้วก็ยังมีพิเศษกว่านั้นครับ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับที่สโคมาดิเอ็มเพอร์เรอร์ครับสำหรับเจ้าตัวสีเงินคันนั้นครับผมสีเงินคันนี้นะครับเรานะครับได้แต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับที่สโคมาดิเอ็มเพอร์เรอร์ที่เดียวเท่านั้น
Okay.
ที่จะเห็นลายแบบนี้ที่อยู่บนเฟรมข้างรถของเขา เราแต่งให้เลยครับผม คือสติกเกอร์อันนี้นะครับ ผมบอกว่าพรีเมียมมากๆแน่นอนครับผม รับประกันใช้งานได้ยาวถึง 5 ปีกันเลยทีเดียว ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครจัดคันนี้ไปนะครับ ครับผมแล้วเรามาต่อกันที่รุ่นที่ท็อปที่สุดของเราเลยนะครับ รุ่นนี้ครับก็คือรุ่น limited เหมือนกันครับผม หาได้ยากมากๆครับ ความเด่นของเขานี่ครับดูจากภายนอกก็รู้เลยครับ สีนี้นะครับเป็นสีที่สะดุดตามากๆเลยนะครับ เพราะว่าสีของเขาเนี่ยเป็นสีโครเมียมแท้ๆเลยนะครับ ตัดกับสีดำที่อยู่ตรง สันหลังตัวรถนะครับ ยาวไปเลยครับ ดูตัดกันมากๆ แล้วก็ดูแบบสปอร์ตคลาสสิกที่สุดเลยครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปยังไง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพามาตอบคำถามลูกค้าในคลิปนี้เลยดีกว่า ในรุ่นนี้นะครับเขาให้มาเป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับ กระจกปลายแฮนด์ ดูถึงความคลาสสิกก็คลาสสิกเหมือนกัน แล้วก็ดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมนอกจากที่จะให้กระจกทั้งปลายแฮนด์ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีแก๊ปไฟหน้าของเขานะครับ นี่ครับแก๊ปไฟหน้าก็คือจะต่างจากตัวธรรมดาเนี่ยครับต่างจากตัวเดิมๆที่จะไม่มียื่นออกมามันก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับไฮไลท์ของเขานะครับรุ่นนี้สเปคของเขาจัดเต็มมากจริงๆครับไม่ว่าจะในเรื่องของโช้คครับผมโช้คนี่เป็นโช้คตัวท็อปของ OKD เลยนะครับถ้านึกภาพไม่ออกท็อปยังไงโอเคครับมาดูกันเลย นี่นะครับเป็นโช้คตัวท็อปจริงๆนะครับของ OKD นะครับเป็นโช้ค sub tank นะครับ นี่ครับการันตีเลยครับ High Performance นะครับแน่นอนเลยครับว่าท็อปมากจริงๆทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยนะครับมาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกของ Nissin เหมือนกันกับสายถักนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับที่ผมพาชมพาดู โมเดลในรุ่นของ TT 200 แล้วก็ TT 200 SSS นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากจะมาดูตัวจริงนะครับมาเข้ามาได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นตัว Technica 125 ตัว TT 125 หรือตัว TT 200 นะครับเรามีหมดครบทุกรุ่นเลยนะครับสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนได้นะครับที่โชว์รูมของเรานะครับโชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางแคนะครับมุ่งหน้าไปทางถนนเส้นพระราม 2 นะครับโชว์รูมของเรานะครับเปิดให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้านะครับที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือโทรมาได้ที่เบอร์ 098 นะครับ 246 0708 แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางครับคือทาง Facebook Fanpage นะครับชื่อว่า scomadi thailand by scomadi emperor นะครับ เรานะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับที่จะคอยให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าสโคมาดิทั้ง 7 รุ่น 7 โมเดลของเรานะครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังสนใจแคมเปญช่วงโปรโมชั่นครับเรายังไม่จบแค่นี้นะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะครับเดี๋ยวเรามีโปรโมชั่น แจกแจงนะครับในช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า
เป็นไงครับก็พาดูรถแล้ว
เป็น
ชอบกันใช่ไหม <laughs> มาถึงเวลาที่นบบอกแคมเปญแล้วนะครับแคมเปญเนี้ยจัดเฉพาะวันนี้เท่านั้นครับจนถึงวันที่18มิถุนายน18มิถุนายนเท่านั้นนะมีให้เวลาให้ลูกค้าตัดสินใจเท่านี้นะครับ
<laughs>
รายการแรกเลยนะครับก็คือ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยเนี่ย77จังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ยเรามีบริการไฟแนนซ์ไปเก็บเอกสารท่านจัดไฟแนนซ์ให้ท่านถึงที่เลย แล้วก็เราไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะ แล้วก็เรายังมี Delivery Cost เนี่ยเราส่งฟรีให้ท่านด้วยภายในกรุงเทพแล้วก็ในจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าชอบขอในเครื่อง200เนี่ย จะเป็นตัวกระจกมองข้างกลมเนาะ เราแถมให้เลย ปกติก่อนมีแคมเปญนี้เราไม่แถมนะเราขายอย่างเดียวเลย
ครับผมขาย
เพราะว่ามันแพงแถมไม่ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีแคมเปญมาให้แฟนๆสโกมาดิเอ็มเพอเรอร์ทุกคนแล้วนะ เราแถมให้เลย ถ้าออกรถกับเราในตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมจนถึง 18 มิถุนายนเนี่ยจองมาปั๊บเราแถมให้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้มีบริการติดสติกเกอร์ให้แล้ว เรายังติดสติกเกอร์แต่งตรงตัวถังข้างให้ลูกค้าด้วยนะครับ เรามีลายให้เลือกอยู่100 กว่าลายเลยนะครับ ถ้าอยากติดแบบไหนเนี่ย เรามีแบบให้ท่านได้เลือกนะครับ เราติดให้ท่านฟรีเลยนะครับ แล้วก็เรายังเคลือบแก้วให้ด้วยนะครับ Emperor Glass Ceramic ก่อนส่งมอบเราเคลือบแก้วให้ด้วยนะ แล้วก็แถมหมวกกันน็อกให้1ใบ เป็นไงโห
เยอะมากๆเลยครับ
หลายรายการ
<laughs> เยอะมากจริงๆครับผม
คือเอาตรงๆเกือบขาดทุนแล้ว คือเราสโกมาดิเอ็มเพอเรอร์เนี่ยให้ท่านได้ที่เดียวเท่านั้นนะครับ เพราะเราออกแคมเปญเนี้ยเราเชื่อว่าต้องถูกใจใครหลายๆคนแน่นอน เพราะว่ามันเป็นรายการของแถมที่ลูกค้ามักจะขอเรามากเลยนะครับ แต่เราก่อนหน้านี้เราไม่ได้จัดแคมเปญนี้เราให้ไม่ได้นะครับ เราให้แค่เฉพาะแคมเปญนี้เท่านั้นนะครับ มีเวลาให้คุณตัดสินใจประมาณ 1 เดือนนะครับ แล้วก็นบและกอกับทีมงาน Emperor ทุกคนนะครับ ตั้งใจจัดแคมเปญนี้มาเนี่ย หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ จะสามารถเดินเคียงข้างคนไทยแล้วก็ฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าชอบนบแล้วก็ชอบแคมเปญนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ย้ำนะครับแคมเปญนี้เนี่ยมีเวลาให้คุณตัดสินใจจนถึง 18 มิถุนายนเท่านั้นนะครับ ยังไงก็โทรมาหาเบอร์น้องกอได้เลยครับ
098ครับ246 0708นะครับ
ก็ถ้ายังไงก็สำรองเบอร์นบไว้อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0942829956 นะครับ ยังไงถ้าชอบรถสไตล์ที่ขับไปแล้วเนี่ยไม่เหมือนใครบ่งบอกไลฟ์สไตล์นะครับ ต้องเลือกสโกมาดี้เท่านั้นนะครับ วันนี้ยังไงเดี๋ยวเราลาไปก่อนเนาะยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับ ถ้ามีคลิปหน้าจะได้แจ้งเตือนทุกคนได้นะครับ วันนี้นบและกอก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ